วันนี้อันนี้คิวแรก นะครับ ก็กำลังเตรียมพื้นนะครับ เตรียมช่วงล่างนะครับ เพื่อที่จะเข้ารอพ่นกันสนิม เดี๋ยววิดีโอนี้ก็จะอัปเดตนะครับ การทำงานนะครับของทางร้านเป็นระยะระยะนะครับ วันนี้เนี่ย มีทั้งหมด 5 คิว นะครับ มี 5 คิวนะครับพอดีมันอาจจะเข้าช่วงสิ้นเดือนเนาะแล้วก็มีการจองนัดหมายคิวกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะครับสำหรับ 5 คิวเต็มๆวันนี้นะครับ ปกติที่ร้านนะครับ ผมจะรับกันสนิมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคืออยู่ประมาณวันละ 3 คิว นะครับเพราะว่าเราจะมีงานอื่นนะครับ แทรกเข้ามานะครับ ในระหว่างวันตลอดนะครับ แต่ด้วยวันนี้เนี่ยลูกค้าจองเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยถือโอกาสเนี่ยครับไม่ได้รับงานแทรกอื่น นะครับ วันนี้ก็จะเป็นงานกันสนิมอย่างเดียวเลย นะครับใครที่ติดตามดูอยู่ในหน้าเพจนะครับ ก็จะเห็น การอัปเดตของงานอยู่ตลอดเวลา นะครับว่าที่ร้านของเราเนี่ยก็จะมีงานหลากหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยววันนี้มาลองดูกันนะครับว่า ผลงานนะครับกับเวลานะครับที่ทางร้านกำหนดไว้ให้ลูกค้าแต่ละรายเนี่ย จะเป็นยังไงกันบ้าง สวัสดียามเช้า
สวัสดีครับคุณรปภ
สวัสดีครับ สวัสดีด้วยยามเช้าสวัสดีครับ
ยามบ่าย
อันนี้คิวต่อไปนะครับลูกค้ามาแล้ว อันนี้พอรถเข้ามาเสร็จเราก็ต้องมีน้องเมย์นะครับ คอยถ่ายรูปนะครับ QC รถก่อนเลยตอนแรกนะครับรถลูกค้ามีอะไรมาบ้างของแต่งตรงไหนบ้างนะครับ มีตำหนิตรงไหนบ้าง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการรับรถ อันนี้ก็เดี๋ยวพาลูกค้าเข้ามาดูงานนะครับ ส่วนมาครับรีโว จะเป็นจุดการนะ อันนี้ก็จะคือ signature ของรีโวเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะ จริงๆมันจะมีฟองน้ำนะแต่น่าจะเอาออกใช่ไหม
ใช่ครับผมดีแล้วปีดีแล้วเนี่ยเพราะว่าผมแหล่จากอาการนั้นนะมันน่าจะเคยมีฟองน้ำมาขึ้นมาตรงนี้นะ ครับผมแต่นี่พอเอาออกแล้วก็จะไม่มีปัญหาแบบว่าคือตรงเนี้ยเพราะว่าผุกตรงนี้ปุ๊บลามไปนี่ลามขึ้นบนนู่น ซึ่งตอนนี้มันเป็นจุดเชื่อมนังเบ
ตอนนี้เจอปัญหาหน้างานนิดนึงนะครับ แต่เช้าเลยนะครับ ก็คือมีการเข้าใจผิดพลาดกันนิดนึงนะครับสรุปรวมนะครับวันนี้นะฮะมีทั้งหมด6คิว อาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ อาจจะต้องเลยเวลาทำงานไปแล้วนะครับ ก็พยายามคุยกับลูกค้านะครับก็คุยกับลูกค้าแล้วแหละเบื้องต้นนะครับก็เอาเป็นว่าเอาใจช่วยแล้วกันนะครับ เอาใจช่วยพวกผมด้วยแล้วกันนะ การล้างช่วงล่างนะครับ เราก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง นะครับถึง50 นาทีนะครับ เพราะว่ารถลูกค้าแต่ละคันเนี่ยก็ จะเคยใช้งานมาต่างกันนะครับพอขึ้นล้างช่วงล่างเสร็จนะครับ ก็จะเข้ากระบวนการล้างสีก่อนนะครับ ล้างสีนะครับ เพื่อว่าเวลาเราคลุมผ้าเนี่ยตัวทรายที่ติดอยู่บนรถลูกค้าเนี่ยมันจะได้ไม่เลอะผ้านะครับ เวลาเราลากผ้าเนี่ยผ้ามันก็จะได้ไม่เป็นรอยนะครับ ใครจำคันนี้ได้บ้างนะครับ วันนี้รถกลับมาจากทำสีแล้วนะครับ เดี๋ยวใครที่รอติดตาม EP 2 อยู่นะฮะเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำ EP 2 ให้ดูนะครับคันนี้เต็มระบบนะครับ คิว3นะครับ เข้าแล้วนะครับอีซู MU-X นะครับ แบบว่าส้มดินเนอร์ส้มไรแบบนี้ครับซึ่งบวกใต้ไฟ
มันจะไม่กัด ซึ่งทีนี้เดี๋ยวว่าครับเวลาที่ใช้ครับคือจะใช้จะได้กันเป็นพื้นที่ไปเลยนะครับเดี๋ยวหลังจากเนี้ยถ้าต้นครับไม่น่าจะทันทุ่งหัวคอก็น่าจะแห้งหมดไอ้พวกในรูนะแต่ว่าเดี๋ยวเบื้องต้นนะตอนนี้น้ำยามันจะค่อยๆทยอยเซ็ตตัวแห้งไปทีละนิดทีละนิด นี่นะครับ คิว2เข้าแล้ว นะครับขณะนี้เวลาประมาณ 10 โมงเอ้ย 9:54นะครับ แล้วก็คิวที่3กำลังล้างนะครับ เดี๋ยวอีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับคิวที่4กับคิวที่5กำลังมานะครับ อันนี้คิวแรกนะครับ ก็เก็บรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะส่งมอบ ให้กับลูกค้าแล้ว นี่ก็เริ่มพ่นแล้วนะครับหลังจากเตรียมผิวทำแห้งเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งเวลาผมก่อนนะผมก่อนเฉพาะเล็กนะตั้งน้ำมันถอซึ่งก็จุดจะเป็นอลูมิเนียมไม่ได้เป็นเนี้ยไม่ได้ก่อน
นี้พาลูกค้าคิวที่2นะครับที่กำลังพ่นเข้ามาดูงานนะครับคือโดยปกติครับรถช่วงล่างนะครับคนใช้รถอ่ะเขาจะไม่ค่อยดูช่วงล่างนะครับเพราะว่าเราจะอยู่กับ ตัว ในรถนะครับกับตัว ข้างนอกสีข้างนอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงล่างลูกค้าหลายๆท่านที่เข้ามาใช้บริการก็บอกว่าพี่ไม่ค่อยได้ดูหรอกครับช่วงล่าง นะครับพี่ไม่ค่อยเคยเห็นด้วยนะครับพี่ไม่ค่อยก้มดูนะครับก็จะลูกค้าก็จะเป็นลักษณะนี้นะยิ่งคันนี้เนี่ยรถอายุประมาณ11 ปีนะลูกค้าไม่เคยพ่นช่วงล่างเลยนะครับวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับลูกค้าเข้ามาใช้บริการ นะครับ นี้คิวที่2นะครับก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้ว พาไปดูคิวที่3นี่ครับ MU-X นะครับแล้วก็ คิวที่4กับคิวที่5ลูกค้ามาแล้วนะครับอันนี้คิวที่3นะครับก็กำลังไล่เป่าแห้งอยู่นะตอนนี้เป็น MU-X นะครับ
อันนี้ช่วงล่างก็เคยพ่นกันสนิมมาแล้วนะครับ สังเกตดูว่าพื้นมันจะสีดำ นี้จะเป็นคิวที่4นะครับ Toyota Revo นะครับคันนี้4ประตู แล้วก็นี้คือ คิวที่5นะครับ เดี๋ยวต้องรอคิวที่4ล้างเสร็จก่อนนะครับ คันนี้ไม่พ่นของแต่งนะครับ เดี๋ยวก็จัดการให้ลูกค้านะครับ ก็คือมีแค่โช้คหน้า โช้คหน้ากับโช้คหลัง แต่ว่าโช้คหน้าเนี่ยมันน่าจะอายุเยอะแล้วนะลูกค้าก็เลยบอกว่าพ่นไปเลยเหลือแต่โช้คหลัง นะครับ นี่ก็จะทยอยเป่าแห้งนะครับ แล้วก็จะเริ่มพ่น ก็ถ้าสังเกตดูนะครับ เวลาทำงานนะครับ มันก็จะเป็นกระบวนการทำงานที่เหมือนกันนะครับ นอกจากซะว่า รถที่เป็นสนิมผุระยะ 2-3 นะครับ เราจะมีส่วนของน้ำยากัดสนิมนะครับ แล้วก็น้ำยาหยุดสนิมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แต่ในกรณีที่เป็นแค่สนิมผิวนะครับ น้ำยาของทางร้านเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะเอาอยู่นะครับ เอาอยู่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ อื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ก็อย่างคันนี้นะครับ ไม่พ่นของแต่งนะครับ เราก็จะหุ้มให้ลูกค้านะครับ จุดหลักๆที่เราพ่นนะครับ ก็จะเป็นพวกตัวชัสซีนะครับ หรือ body รถนะครับ ส่วนจุดที่พ่นไม่ได้ หรือว่าพ่นไปแล้วไม่ติดก็จะเป็นพวกท่อนะครับ พลาสติก อลูมิเนียม นะครับ พวกนี้นะครับ ส่วนพวกลูกยางสายไฟอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่า พ่นไปแล้วมันติดก็จริงนะครับ แต่มันจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะมีการบิดตัว มันจะมีการให้ตัวนะครับ ยังไงน้ำยาก็หลุดนะครับ ก็ขณะนี้นะครับ เวลา 11:30 น.นะครับ มาแล้วทั้งหมด 5 คิวนะครับ ก็กำลัง เริ่มพ่นคิวที่3นะครับ แล้วก็ล้างคิวที่4อยู่นะครับ ส่วนคิวที่5นะครับ ตอนนี้รอนะครับ ขึ้นล้าง นะครับ เหลือคิวสุดท้ายนะครับ นัดไว้ประมาณบ่าย 2นะครับ ก็ฝากเอาใจช่วยด้วยแล้วกันนะครับ จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ให้ผลงานออกมาดีที่สุด นะครับ คิวที่5เราจะขึ้นล้างนะครับ คิว4ล้างเสร็จแล้วจอดพักสะเด็ดน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ กำลังทยอยประกอบนะครับ คิวสุดท้ายนะครับคราวนี้เดี๋ยวมีงานเพิ่มนะครับ ก็คือคราบยางมะตอยนะครับ อันนี้นะครับมีงานเพิ่มนะครับ อันนี้เป็นละออง ยางมะตอยนะครับ แจ้งลูกค้าไปตั้งแต่ตอนล้างสีแล้วนะฮะยังไม่ได้เริ่มพ่นนะครับ
ในความโชคร้ายก็ยังมีโชคดีนะครับ ฝนตก ครับผม ตกแรงด้วยนะแต่ตกแป๊บเดียวนะครับไปแล้ว คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้งานเพิ่มนะครับของลูกค้านะครับมีขจัดคราบยางมะตอยนะครับ ตัวขจัดคราบยางมะตอยของที่ร้านนะครับ จะไม่ได้เป็นพวกตระกูล น้ำมันสนนะหรือว่าพวกอะไรอะน้ำมันก๊าซอะไรพวกนี้นะครับมันเลยจะไม่ค่อยกัดสีรถ นะครับ ไม่ใช่ไม่ค่อยกัดไม่กัดเลยนะครับแล้วก็ใช้เวลาทำค่อนข้างนานนะครับเพราะว่ากว่ามันจะละลายนะครับนี่ครับคิวที่4นะครับเสร็จแล้วนะครับอันนี้กำลังเอามาจอดหน้าร้านนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้5คิวแล้วครับ bye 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 นะ bye bye ไฟนี้เปลือยแล้วครับเซ็นเซอร์ อีกคันนึงอยู่บ่าย 2นะเดี๋ยวกำลังมานะครับ อันนี้คิวที่5นะครับ กลับเลยเดี๋ยวให้กลับเลยนะ อัดคลิปแล้วนะครับอัดคลิปแล้ว ขณะนี้ บ่ายโมงครึ่ง นะครับ อันนี้คือคิวที่5นะครับกำลังเข้าพ่น เดี๋ยวเราคิวสุดท้ายมานะครับตอนนี้ ฟ้าฝนนะครับ ก็ติดมืดๆนิดหน่อยนะครับ ทำงานได้ครับทำงานได้นะครับเพราะว่าเรามีไฟอบ นะครับเรามีไดร้อนนะครับเรามีลมร้อนนะครับ สามารถอบนะครับให้ตัวน้ำยากันสนิมแห้งได้นะครับก่อนที่จะส่งมอบลูกค้า อันนี้ลูกค้ากลับแล้วนะครับรับรถนะครับ เรียบร้อย วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับข้อมูลดีๆนะครับข่าวสารการอัปเดตนะครับเกี่ยวกับการดูแลรถนะครับทุกอย่างนะครับที่ร้านเรามีบริการให้ นะครับก็ฝากติดตามนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับทำคลิปดีๆนะครับทำผลงานดีๆนะครับออกให้กับลูกค้าทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับไปแล้ว